เอาไว้ เอ้ยไอ้บิ๊ก เอาไอ้พัด มาดิเฮ้ย
มึงก็เอาอันนี้สิเปิ้ล เฮ้ย
เฮ้ยน่าจะแม่นอ่ะ
เฮ้ยแม่
เขียไปก่อนอย่างแม่นอ่ะ
ไอ้เปิ้ลไอ้อุ้ย
เปิ้ลเปิ้ล
เอาตีตาลง หัวงูเขียวหายไปไหน
เขี่ยไปทางสระนู่นน่ะ
โดนกินไง
มันโดนตุ๊กแกงับ
เอ็งดูดิงูเขียวยิ่งรักตุ๊กแก โอ้ตุ๊กแกตัวแข็ง เอ็งเจาะเข้าไปในรูรูนั่นน่ะ
ไอ้ตุ๊กแกเริ่มหายใจไม่ออกแล้ว
ในรูนั่นแหละเออมุ้ยในรูนั่นแหละเคลียร์เลย เฮ้ยมุ้ยมันจะตกน้ำ
อ่ะพอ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 เราดูก่อนเดี๋ยวเรามาเห็น
กูดูดิ
หน้าหน้าเท่อะหน้าเขาเท่อะ
นี่เห็นไหมเห็นไหมตุ๊กแกมัน
มุ้ยเอามาไหม
ตุ๊กแกมันงับ
ไอ้มุ้ยเอามาไหมนี่ไม่รู้
ตุ๊กแกมันก็งับงูเขียวเหมือนกันใช่ไหม
ครับ ใช้ยา
ต่าง
ใช้พอแล้ว
ต่างไม่ยอมกันอ่ะ
คนกลัวก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละเนาะ
มันทำไอ้ตั้นลง
ต่างคนต่างสู้ครับ
ไอ้ตุ๊กแกเนี่ยมันแกกูยอม
แต่ว่า ตุ๊กแกเหมือนน่าจะขาดใจแล้วครับ
ขัดใจทำไม ปากมันยังอยู่เลยเนี่ย มันยังงับงูเขียว ใช่ไหม
ไปไปไอ้ประสงไป
ผมว่ามัน ทำเป็นขาดใจ
ตุ๊กแกตุ๊กแกกัดกัดหาง
วิ่งนะ
ไอ้พอดไอ้ไตตันไอ้มิกร้องวิ่งไม่ทันด้วย
เฮ้ยเอ็งดูตุ๊กแกดิ